الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق, حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มารวมละหมาดจุมอะห์ ที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เราจงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง เราจงเกรงกลัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง เราจงเป็นผู้ที่ ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่เรานั้นอยู่ในโลกดุนยานี้ เพราะการที่เราเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประดับประดาตัวของเราให้มีความยำเกรงตักวาต่อพระองค์ ในทุกๆสถานการณ์นั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ จะทำให้เรานั้นได้รับชัยชนะ และจะทำให้เรานั้น ได้เป็นผู้ที่ ประสบซึ่ง ความผาสุกทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เสบียงแห่งความดีงาม ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจะต้อง ตระเตรียมจะต้องเตรียม ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ความเข้าใจของผู้ศรัทธา ในการที่เขานั้นจะได้เก็บเกี่ยวเสบียงแห่งความดี เพื่อที่เขานั้นจะได้รับ ผลกำไรอย่าง มากมายในโลกอาคิเราะห์นั้น เป็นความเข้าใจที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องทบทวน เป็นความเข้าใจที่เราทั้งหลายนั้นจะต้อง ตรวจสอบ เพราะมนุษย์จำนวนไม่ใช่น้อย ที่เขานั้น ใช้เวลาหมดไปกับ กิจการงานทั้งหลายในโลกดุนยานี้ ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆ หมดไปกับ ความผาสุกในโลกดุนยานี้ แต่ไม่เคยมีในความคิดของเขานั้นที่จะตระเตรียมเสบียงเพื่อโลกอาคิเราะห์เลย ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ กล่าวตักเตือนบรรดาผู้ที่หลงดุนยา บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกา ซูเราะตุลอาลาอายะที่สิบหกและอายะที่สิบเจ็ด แต่ทว่าเขานั้นได้เลือกการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ต่างหาก ความต่ำต้อยการลงโทษ บาลาภัยพิบัติจึงได้ประสบกับพวกเขา ก็อันเนื่องจากเลือกการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ วัลอาคิเราะตุค็อยรูวะอับกา ทั้งๆที่อาคิเราะห์ปรโลกนั้นดีกว่าและก็จีรังกว่า ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ได้อธิบายว่า มนุษย์ที่ฉลาดนั้นคือมนุษย์ที่เขาจะจะต้องไม่เอา ความสูญสลาย เพราะดุนยาต้องสูญสลาย มาแลกกับความจีรังและความถาวร นั่นคือมนุษย์ที่ฉลาด มนุษย์ที่มีสติปัญญาเขาจะไม่เอาความสูญสลาย ของโลกดุนยานี้ มาแลกกับความจีรังและถาวรในโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอน ดังนั้นความเข้าใจของผู้ศรัทธาที่จะเข้าใจว่าเสบียงแห่งความดีที่เขาจะต้องสะสมในโลกดุนยานี้นั้น ไม่ใช่เอาประสบการณ์ มาตัดสิน ไม่ใช่เอาความคิดเห็นมาตัดสิน แต่ทั้งหมดนั้นล้วนจะต้องผ่านการเรียนรู้ล้วนล้วนจะต้องผ่านการแสวงหาความรู้ล้วนจะต้องผ่านการขอดุอาให้เรานั้นอยู่ในทางนำที่ถูกต้อง ดังเช่นอายะห์กุรอานในซูเราะห์มัรยัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงอันนี้ วะยะซีดุลลอฮุลลซีนะฮตะดาวฮุดา วัลบากียาตุศศอลิฮาต ค็อยรุลอินดะร็อบบิกะซะวาบะวะค็อยรุมมะรัดดะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าพระองค์นั้นจะทรงเพิ่ม วะยะซีดุลลอฮุลลซีฮุดาอัลลอฮฺจะทรงเพิ่มฮุดาแก่ผู้ที่อยู่ในฮุดา แสดงว่าผู้ที่อยู่ในทางหลงอัลลอฮฺจะไม่เพิ่ม หากจะเพิ่มก็เพิ่มความหลงผิดยิ่งไปอีก แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในทางนำอยู่แล้ว อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงเพิ่มทางนำให้แก่เขาอีก ท่านอิหม่ามอัสซะอดียูเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้อธิบายว่า อัลฮุดาในอายะนี้นั้นครอบคลุม ด้วยกับความรู้ที่มีประโยชน์ แสดงว่าใครก็แล้วแต่ ออกห่างจากการแสวงหาความรู้โดยเฉพาะความรู้ในอัลกุรอานและซุนนะห์โดยเฉพาะความเข้าใจของชาวสลัฟที่มีต่ออัลกุรอานและซุนนะห์ ไม่มีทางที่จะได้รับทางนำยิ่งห่างไกลออกจากทางนำ เพราะทางนำนั้นจะต้องครอบคลุมไปด้วยความรู้ที่มีประโยชน์ อัลอามัลุศอลิฮ์และนำไปสู่การปฏิบัติการงานที่ดี ฟัลบากียาตุศอลิฮาต และความดีงามที่ยังยืนที่จีรังนั้น คอยรุลอินดะร็อบบิกะซะวาบะวะคอยรุมมะรัดดา อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่า วะคอยรุมมะรัดดา และสิ่งที่จะต้องกลับไปยังอัลลอฮ์นั้นก็จะต้องเป็นสิ่งที่ดียิ่ง หรือดังเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลกะฮฟีอายะห์ที่สี่สิบหกเช่นเดียวกันว่า อัลมาลุวัลบะนูนซีนะตุลฮายาติดดุนยาวัลบากียาตุศศอลิฮาต ค็อยรุลอินดะร็อบบิกะซะวาบะวะค็อยรุนอะมะลา มีความหมายที่คล้ายคลึงกัน แต่อายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้เริ่มต้นให้มนุษย์ให้มนุษย์ได้รู้จักดุนยาและสิ่งที่สำคัญในดุนยาก็คือมาลวนบานูน ก็คือทรัพย์สินและลูกหลาน อาจจะทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์และอาจจะทำให้เราพลัดหลงจากแนวทางของอัลลอฮ์ได้ ด้วยทรัพย์สินและก็ลูกหลานนั่นเองซึ่งเป็นเรื่องที่ไกลตัวมนุษย์มากๆ แต่ในอายะนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับกล่าวว่าเป็น เครื่องประดับในดุนยานี้ เป็นความสวยงามในดุนยานี้ วัลบากียาตุศอลิฮาต และความดีงามที่จีรังถาวรที่ยังยืน ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะตอบแทนให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่า วะค็อยรุลอามะลาและเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่พวกเจ้านั้นมุ่งหวัง ความหวังที่พวกเจ้ามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟัลบากียะตุศศอลิฮาตที่ถูกกล่าว ทั้งในซูเราะห์กะฮฟีและในซูเราะห์มัรยัมเนี่ย มาตรฐานที่จะทำให้เรารู้จักเสบียงแห่งความดีความดีที่ยั่งยืนคืออะไรครับพี่น้อง แต่เชคมูฮัมหมัดอามีนอัลชันกีตีรอฮิมะฮุลลอฮ์ในตัฟซีรของท่านอัฎวาอุลบายาน ท่านได้อธิบายว่ามาตรฐานเดียวที่จะต้องกลับไปสู่ความเข้าใจรอญิอะตุนอิลาชัยอินวาฮิดสิ่งเดียว ก็คือการงานนั้นอัลลอฮ์ตาลาจะต้องทรงพอพระทัย การงานนั้นอัลลอฮ์ตาลาจะทรงพอพระทัย เมื่อเป็นการงานที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยนั้นคือการงานที่ดีและเป็นการงานที่ยั่งยืนที่จีรังและก็ถาวร และส่วนหนึ่งจากชาวซะลัฟก็ได้อธิบาย ได้รายงานว่า ฟัลบากียะตุศศอลิฮาตในอายะนี้ก็คือ ศอลาวาตุลคัมส์การละหมาดญะมาอะห์การละหมาดหาเวลารักษาละหมาดอย่างดี พี่น้องหลายคน เมื่อรอมฎอนได้จากไป ความแห้งแล้งความเหือดแห้งบรรยากาศแห่งการทำความดี กลับลดลง กลับลดลง การสร้างบรรยากาศไม่ว่าจะในครอบครัวในมัสยิดกลับลดลง เสมือนกับเราไม่ได้รับบทเรียนจากเดือนรอมฎอนเลย บางคนถึงขนาดคิดว่า รอมฎอนจากไปแล้วเราขอหยุด และอยู่ในสภาพที่เพ้อเรอในเรื่องละหมาด เราขอหยุดการอ่านอัลกุรอาน เราขอหยุดละหมาดซุนนะห์ เรากำลัง แสดงตัวเองว่าเรานั้นเป็น ผู้ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นี่เฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้นกันนั่นหรือ ฟะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกีนสุเราะตุลฮิจรอายะที่เก้าสิบเก้า อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ จงอิบาดะห์ต่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าจนกระทั่งความตายได้มาถึง จนกระทั่งอัลยากีนคือความตายได้มาหาเจ้า ดังนั้นความเข้าใจของผู้ศรัทธากับการเตรียมเสบียงแห่งความดีนั้นจะต้องไม่หยุด ฟะอิซาฟะรักตะฟังศบ สุเราะตุชชรห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กำลังใจกับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากภารกิจหนึ่งจง ลำบากต่อไป จงต่อสู้ต่อไป อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้นบีหยุดตีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่มีสักเสี้ยววินาทีเดียวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนประชาชาติของท่าน ให้เรานั้น หยุดซึ่งการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจหนึ่ง แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับแนะนำให้เราเป็นผู้ที่แสวงหาความดีงามเสบียงแห่งความดีในหลายๆชนิดของการอิบาดะห์ ดังนั้นผู้ศรัทธาที่มีความรู้นั้น เขาจะฉลาดในการทำความดี จะฉลาดในการทำความดี เมื่อรอมฎอนได้จากไปแล้ว กิยามุลไลก็ยังคงอยู่ ละหมาดวิตรก็ยังคงอยู่ ถือศีลอดซุนนะห์ก็ยังคงอยู่ ไม่ได้หายนะไม่ได้มาไล่หายไปไหนเลยครับพี่น้อง หะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้รายงานว่า อิซาศ็อลละกามะ กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาศ็อลละกามะ ฮัตตาตะฟัตรริจลาฮู ปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านจะละหมาดกิยามุลไลลท่านก็จะลุกขึ้น และท่านก็จะยืนละหมาดจนกระทั่งเท้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบวม หรือบางสำนวนเท้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแตกเลย ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยารอซูลุลลอฮ์ อะตัศนะฮาซา ฟะกัดกุฟิรลักมาตะกัดดะมะมินซัมบิกะวะมาตะอัครโอรอซูลของอัลลอฮ์ ทำไมท่านถึงได้ละหมาดยืนนานจนกระทั่งเท้าแตกเท้าบวมละหมาดมากมายขนาดนี้ทางทางเดท่านถูกอภัยโทษแล้ว ไม่ว่าบาปก่อนหน้านี้หรือบาปต่อไปท่านได้กูฟิรลักถูกอภัยโทษแก่ท่านแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวยาอาอิชะตุ อัฟลาอะคูนุอับดันชะกูรอ โออาอิชะเอ้ย จะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้อย่างไร ดังนั้นวันนี้เสบียงที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ศรัทธา เมื่อเราได้รับเนี่ยมาความโปรดปรานความสุขสบายแล้ว จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูนีวะลาตักฟุรุน ฟัซกุรูนีดังนั้นพวกเจ้าจงรำลึกถึงข้าอัซกุรกุมข้าก็จะ นึกถึงพวกเจ้า วัชกุรูลีวะลาตักฟุรูนและพวกเจ้าจงได้ขอบคุณต่อข้าอย่าได้เนรคุณต่อข้าเลย อะไรคือความหมายของอายะนี้ ท่านอิบนุอับบาสได้อธิบายว่าฟัซกุรูนีดังนั้นพวกเจ้าจงขอบคุณเอจงรำลึกถึงข้าก็คือบิตออาตีด้วยการเชื่อฟังข้า ด้วยการเชื่อฟังต่ออาต่ออัลลอฮ์ อัซกุรกุม ข้าก็จะนึกถึงพวกเจ้าก็คือบิมัฆฟิรอตีท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่าข้าก็จะอภัยโทษให้แก่พวกเจ้า วันนี้เราต้องการได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าเราได้ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาด้วยการเชื่อฟังด้วยการปฏิบัติตามมากน้อยแค่ไหน ท่านไซด์อิบนุจุบัยร ได้อธิบายอายะนี้ว่า ฟัซกุรูนี พวกเจ้าทั้งหลายจง รำลึกถึงข้าก็คือฟินเนียมะติวัรรอคอในขณะที่พวกเจ้าสุขสบาย ในขณะที่พวกเจ้าได้รับเนียมะความโปรดปรานต่างๆนั้นและอย่าลืมอัลลอฮ์แต่จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ อัซกุรกุมข้าก็จะนึกถึงพวกเจ้าในอายะนี้ก็คือฟิชิดดะติวันบะลาในขณะที่พวกเจ้าตกทุกข์ได้ยากในขณะที่พวกเจ้าโดนทดสอบอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือพวกเจ้า แต่ปัญหาในวันนี้เวลาเราได้รับเนียมะเราลืมอัลลอฮ์ แต่เมื่อเราโดนทดสอบ เราพยายามเข้าใกล้ใกล้ชิดเข้าหาอัลลอฮ์ เพราะหวังความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยเหลือแล้วเราก็กลับไปสู่การเนรคุณต่อพระองค์อีกชีวิตของเราวนเวียนอยู่แบบเนี้ย ชีวิตของเราวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ เวลาได้รับเนี่ยมาหลงดุนยา เวลาอัลลอฮ์ทดสอบเพราะเราอย่าลืมว่า บททดสอบจากอัลลอฮ์นั้น มาทางในสภาพที่ เราคิดว่ามันเป็นเนี่ยมะ และก็มาในสภาพที่มนุษย์ทั่วไปก็รู้กันอยู่เวลาถูกทดสอบโดยความเจ็บป่วยถูกทดสอบโดยความยากลำบาก ทั้งหมดคือบททดสอบ อัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องนี้มาเราจะชุกรขอบคุณต่อพระองค์ไหมอัลลอฮ์ทดสอบเวลาเรานั้นนะครับพบกับความยากลำบากอัลลอฮ์ต้องการพิจารณาดูว่าเรานั้นอดทนหรือไม่ ดังนั้นอย่าให้ชีวิตของเราได้ เหือดแห้งแห้งแล้งขาดบรรยากาศของการอิบาดะห์หลังจากรอมฎอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน บทเรียนที่เราได้รับหลังจากละหมาดอิชาเราสามารถยืนละหมาด กิยามรอมฎอนได้ แต่ทำไมรอมฎอนจากไปแล้ว เราไม่ได้รับบทเรียนที่จะ ละหมาดกิยามุลไลลสร้างบรรยากาศชีวิตชีวาสร้างบรรยากาศในเวลากลางคืนของเรา ในการยืนละหมาด และการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษในบันทึกของอิหม่ามบุคอรี หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวยันซิลุร็อบบุนะตะบารักวะตะอาลา กุลละไลละตินอิลัสสมาอิดดุนยา ฮีนะยับกอซุลุซุลไลลิลอาคิร อัลลอฮฺตะอาลาจะลงมาสู่ฟ้าดุนยาทุกค่ำคืน ในส่วนสุดท้ายของกลางคืน ยะกูลุ และอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวมันยะดะอูนีฟัสตะญีบะละ มันยัสอะลุนีฟะอูติยะ วะมันยัสตัฆฟิรุนีฟะอัฆฟิรละ ใครที่ขอต่อข้าขอดุอาฟัสตะญีบะละอัลลอฮฺก็จะตอบรับ มันยัสอะลูนีใครที่ร้องขอสิ่งใดๆต่อข้าฟะอูติยะอัลลอฮ์ก็จะมอบให้ มันยัสตัฆฟิรุนี ใครที่ขออภัยโทษต่อข้าฟะอัฆฟิรละข้าก็จะอภัยโทษให้แก่เขา บรรยากาศแล้วนี่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างตลอดทั้งปีครับพี่น้องไม่ใช่เฉพาะเดือนรอมฎอน ไม่ใช่เฉพาะเดือนรอมฎอน ดังนั้นการเตรียมเสบียงแห่งความดี คือการที่เรานั้น เข้าใจศาสนาอย่างถูกต้อง ทางนำที่ครอบคลุมด้วยความรู้ที่มีประโยชน์การปฏิบัติการงานที่ดีนั้นจะทำให้คนหนึ่งนั้นไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุน แต่เมื่อไรเราขาดซึ่งทางนำที่ถูกต้อง อยู่ตรงไหนก็ขาดทุนอยู่ในมัสยิดก็ขาดทุนอยู่นอกมัสยิดก็ขาดทุน อยู่ในวงมัจญลิสแห่งการเรียนศาสนาก็ขาดทุนทำไมล่ะ ทำไม เพราะแสวงหาความรู้ไม่ได้แสวงหาเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ได้แสวงหาเพื่ออัลลอฮ์และอยู่ในมัจญลิส ที่ไม่ได้สอนกอลัลลอฮ์กอลัรรอซูลอัลลอฮ์กล่าวว่านบีกล่าวว่าชาวสลัฟอธิบายอย่างไรไม่ได้อยู่ในบรรยากาศแล้วนี่ เพราะชาวสลัฟถือว่ามัจญะลิสใดไม่มีคำกล่าวว่าอัลลอฮ์กล่าวว่ารอซูลกล่าวว่าเนี่ย เสี่ยงมากที่จะเป็นมะญาลิสุชชัยฏอน มะญาลิสุชชัยาตีนเสี่ยงมากที่จะเป็นวง แห่งการนั่งรวมอยู่ของบรรดาชัยฏอน ดังนั้นอย่าคิดว่าเรานั้น ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอน เราอยู่ในมัสยิดแล้ว บางครั้งก็อาจจะขาดทุนได้ เราอยู่ในวงแห่งการเรียนศาสนาแล้ว หากไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ หากเราไม่ได้แสวงหาความรู้เพื่ออัลลอฮ์เราก็ขาดทุนได้ ดังนั้นเสบียงแห่งความดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการคือฟัลบากียะตุศศอลิฮาตค็อยรุลอินดะร็อบบิกะซะวาบะวะค็อยรุนวะค็อยรุนอามาลา คือความดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้แก่พวกเจ้าเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าและเป็นความหวังที่ดียิ่งกว่าซึ่งมันกลับไปสู่ ก็คืออัลอามัลุศศอลิฮ์การงานที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัยนั่นเองและตรงสอดคล้องกับแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนี่คือเสบียงแห่งความดีที่เราทุกคนนั้นนะครับจะต้องเพียรพยายามต่อไปหลังจากรอมฎอนได้จากพวกเราไปแล้วนะครับเราก็ยังคงยืนหยัดมั่นคงนะครับในการทำความดีต่อไปอะกูกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายคุตบะห์ที่สองอยากที่จะฝากกับพี่น้องซึ่ง อายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวยืนยัน หลังจากที่ปวงบ่าวของพระองค์ได้ศรัทธาแล้ว และก็ขอบคุณต่อพระองค์ ในซูเราะตุนนิสามายะฟอะลุลลอฮุบิอาซาบิกุม วะอินชะกัรตุมวะอามันตุมวะกานัลลอฮุชากิรัลอาลีมา อัลลอฮฺตะอาลายืนยันว่าพระองค์นั้นจะไม่ทรงลงโทษ จะไม่ทรงอาซาบแก่พวกเจ้า ตราบใดที่พวกเจ้านั้นขอบคุณต่ออัลลอฮ์และอีมานต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นอายะนี้บ่งบอกว่าอีมานกับการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นั้น แยกออกจากกันไม่ได้ อัลลอฮ์ยืนยันว่าพระองค์จะไม่ทรงลงโทษ วะกานัลลอฮุชากิรัลอาลีมาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ขอบคุณพวกเจ้าขอบคุณของอัลลอฮ์อัชชุกรุมินัลลอฮ์ก็คืออัสซะวาบ การตอบแทนของอัลลอฮ์ ชากิรัลอาลีมาอัลลอฮ์เป็นผู้ขอบคุณต่อพระองค์คืออัลลอฮ์ตอบแทนความดีงามให้แก่พวกเจ้าและพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้ ทุกการกระทำของพวกเจ้าดังนั้น ยืนยัดในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับด้วยหัวใจด้วยลิ้นและก็ด้วยการปฏิบัตินะครับนี่คือสิ่งที่เรานั้นจะได้รับนะครับการการันตีจากอัลลอฮ์ว่าเรานั้นจะไม่ถูกลงโทษนะครับในโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอน وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.